ฮาทิกว่านะครับฮาทิกว่าเป็นบทเพลงที่ เพลงชาติอิสราเอลที่ชาวยิวจะร้องนะครับเป็นบทเพลงแห่งความหวัง เกี่ยวข้องกับ การมีชาติอิสราเอล นะครับ ครับ มีตัวไม่มีเสียงนะครับ ใครไปทานอาหารกับอับราฮัมเรียบร้อยแล้วนะครับก็เมื่อผมอ่านแล้วชอบมากจริงๆนะครับแล้วก็พี่น้องไปซื้อไว้นะครับผมได้มาแล้วนะครับ
คีย์บอร์ด
เป็นของคนหน้าตาดีแปลนะครับ
เดี๋ยวใครไม่รู้ว่าใครแปลหนังสือเล่มนี้นะครับ อันนี้นะพี่โจอี้แปล โอเค
อีกเพลงนะครับเป็นเพลงที่กษัตริย์ดาวิดได้มีการได้แต่งบทเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลง ในพระธรรมสดุดีบทที่ยี่สิบสาม แล้วก็คนยิวทุกคนก็จะระลึกถึงสิ่งนี้เสมอเมื่อเขาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในท่ามกลางภูเขาความเพราะฉะนั้นในความ เลวร้ายที่เข้ามาทำร้ายเขา บทเพลงนี้นะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงเขาจะอยู่นิจนะครับ พระเจ้าทรงเลี้ยงข้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าจะไม่ขัดสน พระองค์นำข้าไปยังทุ่งหญ้าเขียวสดไปในแม่น้ำที่แสนสงบ พระองค์รื้อฟื้นจิตวิญญาณข้า เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ ถึงแม้ข้าจะดำเนินในหุบเขาเงาความตายข้าจะไม่กลัวสิ่งใด ทรงดำเนินอยู่กับข้า ทรงปกป้องข้าและนำ ข้า ไป พระองค์ทรงจัดเตรียมสำหรับให้กับข้า ต่อหน้าต่อตาของศัตรู พระองค์เจิมศีรษะข้าด้วยน้ำมัน จอกของข้านั้นก็เต็มล้นเรื่อยไป แม้เดียวที่ความดีและพระเมตตาจะติดตามตัวข้าตลอดชั่ววันคืน ถึงแม้ข้าจะดำเนินในหุบเขาเงาความตายข้าจะไม่กลัวสิ่งใด ทรงดำเนินอยู่กับข้า ทรงปกป้องข้าและนำข้า ไป ตลอดทางทรงดำเนิ ของบรรดาสิ่งที่มีชีวิต ที่เข้ามาที่นั้น กับต้นไม้ต้นนี้มันต้องเชื่อมกับราก และต้นไม้ต้นนี้ ที่สำคัญคือมันอยู่ในสวนของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้านะเมื่อผมก็ได้เข้ามาอยู่ในการนมัสการ ผมก็รู้สึกว่า เป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่จริงๆในในหัวใจของผมนะครับเมื่อเข้ามาปุ๊บก็สัมผัสถึง ความรัก ของพระเจ้าและความรักฉันพี่น้องที่มีต่อกัน นะครับขอบคุณพระเจ้าครับ โอกาสนี้มานะครับก็จะมีโอกาสได้มีของมาให้สบนะครับของท่านนะครับเป็นเหมือนกับเป็นสิ่งที่เรียกว่า